สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับช่องจ่าต้าร์ channel อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำมะขามนะครับ ย่อมะขามจากต้นที่สูงแบบนี้ครับเพื่อนๆ เห็นครับเพื่อนๆ สูงยาวเลย ย่อให้เขาเตี้ยลงนะครับเพื่อน ย่อให้เขาเตี้ยลงนะครับ เตี้ยลงแบบไหน ถ้าเราจะทำบอนไซนะครับเพื่อนๆ เราก็จะย่อส่วนเขาลงมาให้เขาเตี้ยลงในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้วิธีการทำไงครับเพื่อนๆ วิธีการนี้ผมก็จะมาบอกเลยง่ายๆ ต้นที่สูงแบบนี้ใช่ไหมครับเพื่อน เนี่ย ต้นที่มีความสูงแบบนี้อยู่แล้วเพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่ามันมีกิ่งไหนที่อยู่ต่ำที่สุดบ้าง เนี่ยเพื่อนๆเห็นกิ่งที่ต่ำที่สุดของเขาไหมครับ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม สามกิ่งนี้อยู่ต่ำที่สุดแล้วครับ และช่วงนี้ก็จะห่างไปนะครับ สามกิ่งนี้คือกิ่งที่อยู่ต่ำที่สุดแล้ว แล้วทีนี้วิธีทำ วิธีทำง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็ตัดส่วนนี้ออกไป ตัดไปเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ ตัดไปเพื่ออะไร เพื่อให้เขาแตกตาด้านล่าง อ่า ผมลืมบอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้ข้ามไปขั้นตอนหนึ่ง ก็คือเขาจะมีตาอยู่ด้านล่างแบบเนี้ย เพื่อนๆลองสังเกตดูกล้องอาจจะซูม ซูมไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผมสังเกตซูมให้ดู ก็ง่ายๆ เขาจะมีตาอีก ตาที่ต่ำกว่ากิ่งนี้อีกนะครับเพื่อน ตาที่อยู่ต่ำกว่ากิ่งนี้อีก อยู่ด้านล่าง ที่เขาจะแตกอยู่นะครับเพื่อนๆ ที่เขาพร้อมที่จะแตกตาออกมาอีกตามกิ่งนี้ หนึ่ง สอง สาม เพื่อนดูเลย พอเราตัดข้างบนปุ๊บเนี่ย มันจะเหมือนการเร่งการเจริญเติบโตเขาเพื่อให้เขาเอาตัวรอด แล้วกิ่งนี้ก็จะมาแตกด้านล่างลงมาอีก พอเขาแตกลงมากิ่งใหญ่กิ่งคิดว่าสมบูรณ์แล้วเพื่อนๆก็ตัดอีกเหมือนเดิม ตัดมา ตัดลงมาจนกว่าเพื่อนๆจะ จนกว่าเพื่อนๆจะพอใจว่าเพื่อนๆจะเอาขนาดเตี้ยขนาดไหนนะครับเพื่อนๆก็ทำแบบนี้ไปจนกว่าจะได้ตามที่ตัวเองชอบ อันนี้เป็นวิธีการทำมะขามต้นเล็กนะครับ ให้เตี้ยลง ส่วนมะขามที่ต้นใหญ่ที่มีอายุแล้วเขาเขาจะใช้วิธีการควั่นกิ่งนะครับ ควั่น อันนั้นจะเป็นอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ ต่อตัวท่านเองหรือเพื่อนๆท่านอื่นก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ลากันไปด้วยต้นมะขามเตี้ยนะครับ